สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็มาตกปลาท้าลมหนาวกันนะครับ บรรยากาศก็วันนี้จะมีแดดทั้งวันนะครับ ตกปลาตั้งแต่เช้าแล้วปลายังไม่กินเลย เราเลยย้ายที่แล้วมาตกอยู่ในน้ำนะครับ บรรยากาศก็ เห็นตามสภาพเลยครับรกบ้าง มีหนามบ้าง แต่เรามารอชมกันครับ รอลุ้นไปพร้อมกัน ว่าเราจะมีปลามาให้ปลาจะมากินไหม มารอชมกันครับ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ มาแล้ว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  อุ้ย นี่ครับ เปิดมาแล้วครับ ดูปลานิลครับ นี่ ไซส์สวยครับ ไซส์สวย ชอบแอบกินในที่รกนะครับ ตัวดีด้วยครับ ต่อแล้วครับ ต่อแล้ว จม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  โอ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับ นี่ แอบกินในกอหญ้าครับ แอบกินในกอหญ้า มาแล้วครับ มาแล้วปลาเริ่มมากินแล้วครับ ย้ายที่ใหม่มา
นี่เหรอ
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว สองคันเลยสองคันเลยสองคันเลยคันนี้จมแล้วคันนี้จมแล้วจมแล้ว ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้โหต่อสองคันนะครับ แต่คันนี้ดึงไปก่อนนะครับ
เสื้อขาด
เสื้อขาดด้วย โดนไม้เกี่ยวขนาดอันนี้นะครับ
ขนาดหาเห็ด
ช่วงที่หาเห็ด ต่อแล้วต่อแล้ว ดึงจบดึงดึงมาครับ นี่ครับ โอ้โห ดึงกินไวมากครับ ตอดปั๊บดึงเลย แต่ลูกทุ่นมันจะรูดๆนิดหน่อยนะครับ เรารีบครับ เรารีบ เดี๋ยวปลามันออกไปที่อื่นครับ ต่อแล้วต่อแล้วโอ้ย ตอดไวมาก เฟี้ยงปั๊บตอดเลยครับ
อยู่ใกล้
ปลาอยู่ใกล้ โอ้เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวรอดูต่อยาวๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาเกี่ยวเหยื่อก่อน นี่ครับดู อีกคันหนึ่งยังไม่ตอดนะครับ หรือว่ามันอยู่กลางน้ำไม่รู้ เราต้องเสี่ยงไปที่ข้างๆกอหญ้าอะไรเงี้ยครับ ปลามันแอบอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ มาแล้วครับมาแล้วต่อแล้วเห็นไหมฮะ ดึงดึงโอ้ย
ไม่ใช่ ทุ่นมันรูดอ่ะ
ทุ่นมันรูดนะครับ เดี๋ยวขอปรับปรุงซ่อมทุ่นลอยก่อน ต่อแล้ว เหยื่อยาวเหยื่อยาวตัวนี้อีกคันนึงจมแล้วอีกคันจมแล้วอีกคันจมแล้ว อีกคันจมแล้วอีกคันจมแล้วโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย
มัน
มาคู่ครับมาคู่ มาคู่ครับท่านผู้ชม สองตัวซ้อนนะครับ แหมพอจมทีจมสองคัน ซ้อนกันเลย ไหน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  มาให้ดูไม่ทันนะครับท่านผู้ชมครับ มันกินพร้อมกันนะครับ นี่ครับไซส์สวยอยู่นะครับ มาคู่มาคู่ เดี๋ยวรีบตกต่อเร็ว ให้มันจมเลยให้มันจมเลย
ปล่อยมัน
เฮ้ยจมแล้วโอ้โหจมขนาดนี้ยังไม่ได้อีก ต้องรอให้มันลากคันเบ็ดลงไปมั้งครับมันถึงจะได้เนี่ย
เอาไหม
เดี๋ยวเอาใหม่ครับเดี๋ยวเอาใหม่ดูใหม่มันจะมาอีกไหม จมซะ ไม่รู้จะจมยังไงแล้ว
ตะกี้เหมือนมันลากไปแล้วนะ
มันลากไปแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้อะ มาไหม เงียบไปเลยครับ เมื่อกี้อุตส่าห์ให้โอกาสลากไปละ เงียบไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วลากเขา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 เนี่ยโอ้โห
อ๋อเมื่อกี้เกือบโดนแล้วพี่เบนซ์มากระชากไป เอาไหมมันไม่กินอ่ะปลาตัวนี้เป็นอะไรอ่ะ
รอไหมมาแล้วลากเขาลากเขาลากเขา มาลากอันยาวๆมาลากไปกินที่อื่นมั้ง สงสัยต้องทำเหยื่อสั้นๆละเหยื่อสั้นเกินเหยื่อก็ไม่กระดิกปลาก็ไม่เห็นอีก
ก็ไม่กินอีก
พอเหยื่อยาวปลาก็
เล่น
ลากไอ้ส่วนยาวๆอีก ไม่อมเหยื่อ อ้าวลากไปแล้วลากไปแล้วเดี๋ยวรอดูไหม อ่ะเอาดู เอาไงเอาไง โอ้โหไม่โดนนะครับเหยื่อหมดจนได้อะ มาครับมาแล้วมาแล้วโอ้ย รอตั้งนานนะครับตัวนี้ กว่าจะมากินได้ครับ ลากเหยื่อไปนานนะครับกว่าจะได้ตัวนี้ ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว คราวนี้ต่อแล้วลากไปลากไปแล้ว ไม่โดนครับไม่โดน ต่อครับต่อครับต่อแล้วอีกคันต่อแล้ว โดนอุ้ยโดนครับโดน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  สู้สู้ดีครับสู้ดีเอาอีกคันหนึ่งต่ออีกคันหนึ่งต่อครับ
ไปไปไป ถือไว้
เอาให้ผมถือไว้ด้วย
อ้าวจมหายไปเลย
ได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวครับเมื่อกี้มันต่ออีกคันหนึ่งเหมือนกัน มาครับต่อครับโอ้ยเอ้าหลุด
อุ้ย ตัวใหญ่
โอ้ยเห็นพายมันเลยนะครับ โอ้เสียดายอะ หลุดเลย เอาไหมเอาไหมไม่ต้องไม่รอช้าเอาไหมเลยเอาไหมเลยมันน่าจะยังอยู่ คนละตัวนะ มาแล้วมาแล้ว เอาเงียบไปแล้วอ่ะ
โอ้กำลังจะต่ออีกเลย
เอาไหมเอาไหม โอ้ลงปุ๊บตอดปั๊บ เอาตอดสองคันครับนี่คันหนึ่ง อ๋อสู้สู้สู้ นี่ครับ ไอ้คันนึงตอดไอ้คันนี้ตอด คันนี้คันนี้คันนี้ เมื่อกี้คันนี้ ตอดก่อนนะครับแต่ตอนนี้เงียบไป เดี๋ยวเราดูมันจะตอดอีกไหม มาแล้วขยับแล้วขยับแล้ว เตรียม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  อ้าวไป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  ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน เอาคันนี้ก็ตอดคันนี้ตอดก่อน ว้าวโอ้โหสู้ครับสู้ อุ้ย
ต้องปล่อยให้มันลากให้จมไปเลย
ต้องปล่อยให้มันลากให้จมนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามันเพิ่งจมเนี่ยเราดึงขึ้นมามันไม่ได้ครับเหมือนมันอมเหยื่อ เหมือนมันแค่ กัดไอ้ตรงส่วนยาวๆของเบ็ดไปนะครับ ตอดตอดตอด ดึงดึงลากลากลาก
เอาตัวเล็กลงแล้วนะ
เล็กลงครับเล็กลงแต่ก็ยังใช้ได้นะครับ เมื่อกี้รีบไปหน่อยครับค้างอยู่กิ่งไม้นู่นครับ เพราะว่า รีบมาดูไอ้คันนี้ที่มันตอดอยู่นะครับ ค้างเลยนะ เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวไปค่อยปลดใหม่แล้วเดี๋ยวมาเวียงใหม่ครับ ลงดึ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 ง นี่ครับโอ้ย จมสวยเลยครับคันนี้ มาครับ
ตัวเล็กดึงยาก
ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวดึงยากหน่อย มันดึงห่างมันดึงเหยื่อตัวยาวๆไปครับ ทำให้วิทย์ไม่ค่อยได้ โอ้ยดูครับตัวนี้ครับโอ้เข้าตอนเย็นนะครับตอนนี้เมื่อกี้นี้ ถ่ายไม่ทันนะครับตอนมันกินมันดึงไปเลยครับมันไม่ตอดเลย ตัวดีมาตอนเย็นนะครับเนี่ย ต่อแล้ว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  รอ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  มาครับมาครับโอ้ยมาแล้ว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 โอ้ย ตัวดีครับตัวดี ดูครับท่านผู้ชมเฮ้ยสวยครับตัวนี้ ไซส์สวยเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อนมาเลย ตัวไม่ใหญ่ครับแต่ร้อนมาเลยครับตัวนี้ นี่ ปลาเข้าตอนเย็นจริงๆนะครับแต่เย็นคือมันเย็นเกิน เย็นจนจะมืดแล้วอ่ะ อุ้ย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 โอ้ยอุ้ย
สวิง
สักครู่นะครับ นี่ถือสวิงติดตัวเลย โอ้ยนี่ครับดูครับโอ้โหมันแอบกินนะครับ ไอ้คันก็ตอดแล้วไม่โดน
มันไม่ได้สักที
เอาใหม่เอาใหม่เร็วเร็ว กันสวิงใส่สวิงไว้ อุ้ย เมื่อกี้เหมือนถ่ายไม่ทันจริงอีกแล้วตัวนี้ครับ อยู่ดีก็ดึงจมไปเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม ถ่ายไม่ทันอีกแล้วครับผม โห ปกติคือลูกทุ่นเริ่มขยับผมจะเริ่มถ่ายนะครับแต่นี่มันจมลงไปเลย
จริงเหรอ
ต่อแล้วครับต่อแล้ว ใกล้ๆโอ้ยมาครับมาครับมาครับโอ้ยอุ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 ้ย
อุ้ย
เอา ผิดคิวครับปลาหมอตะกับตัวใหญ่ด้วยครับดูปลาหมอตะกับนะครับเนี่ย โหเช็คนึกว่าปลานิลนะครับ โหตัวใหญ่จริง จับดีๆครับจับดีๆยิ่งเย็นปลายิ่งมาครับ แต่เราก็อยู่เย็นมากไม่ได้ครับระยะทางไกลครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ย้ายสถานที่นะครับ เพราะว่าจุดเก่ามันไม่กินแล้ว เราเลยย้ายมาที่ใหม่ จุดนี้ก็จะ มืดๆหน่อยนะครับเพราะอยู่ใต้ร่มนะครับ
อะไรอะ
จมครับมาครับมาครับมาครับ แอบกินนะครับตัวนี้ มาแล้วครับที่ใหม่นะครับ ที่ใหม่เปิดมานะครับตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับ แล้วครับต่อแล้วครับ
เหยื่อยาวแป๊บนึง
เหยื่อยาวเหยื่อยาวจริงๆ
แล้วมันก็ฉลาดมันกินข้างหลังอะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ซ้อมเหยื่อ รีบๆเลย นี่ครับปลาวันนี้นะครับ ปลาแล้วดึง นี่ครับมาแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาครับมา โอ้ย คันนี้คือลงไปปั๊บกินเลยนะครับลงปุ๊บกินปั๊บเลย
กินเลยกินง่ายด้วย
ยังไม่ทันได้อ้าวอีกคันต่อครับดูครับ
โทษ
คันเมื่อกี้นี่คือเฟี้ยงลงไปปั๊บ ไม่ถึง10วิครับ กินไปแล้ว เงียบไปแล้วครับ ไม่รู้ไปหรือยัง เร็วๆมาเร็วๆมารับหน่อย วันนี้เราตกปลาข้ามฟากนะครับ ไม่ได้อยู่ฟากฝั่งที่มีถนน เราเลยต้องใช้เรือ เรือนี้ก็ซื้อมาเองนะครับชอบตกปลามากเลยซื้อมาเองเลย เดี๋ยวมาดูว่า แม่ผมจะได้ปลากี่ตัว ไหนขอดูหน่อยเห็นบอกว่ากินดี ไหนไหน โอ้
โอ้ย
โหดูครับท่านผู้ชม ไซส์ไม่ใช่เล่นๆนะไซส์ใหญ่ด้วยอ่ะ ดูครับ โอ้โหมันไม่ใช่แค่สวกเดียวนะนี่ยกอีกสวกดิ
อืม
โอ้ย จุดเดียวไปครับจุดเดียวเนี่ยทั้งวันเนี่ยเขาอยู่ในเรือนะครับเนี่ย เราไม่มีเรือเราไปไม่ได้เราได้แค่นี้ครับดูครับท่านผู้ชม ได้แค่นี้
เฮ้ย
นี่คือ
อย่าว่ากันเลยเขิน
นี่ฝีมือของเรานะครับแต่ดู
อย่าวัด
วันนี้ต้องยอมแพ้ครับของแม่ผม
เขิน
ยังไงวันนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามและรับชม ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ปลาที่เราได้มาเราเอามาทำอะไรกัน บางส่วนเรานำมาเอามาตากแห้งแดดเดียวนะครับ เรานำมาตากแห้งแดดเดียวเพื่อเป็นการถนอมอาหารนะฮะ